สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาแกะกล่องเกม เกม Handheld ขนาดเล็กนะครับ เป็นแบบขนาดจิ๋วเลยนะครับ ที่แบบว่าไม่ ไม่รู้ว่ามันอ่านแบรนด์ว่าอะไรนะ เพราะว่ามันเป็นชื่อภาษาจีนแล้วก็ลงท้ายด้วยด้วยตัว เจ เจ อะครับ ก็เดี๋ยว เราสั่งไป หลายร้านมากเลย แล้วปรากฏว่าของก็หมดตลอดเลยประมาณสามร้าน เรามาได้ร้านที่สามคือพอตอนแรกสั่งไปร้านแรกเขาก็ไม่ ship สักทีผ่านไปอาทิตย์นึงเราก็เลยไปถามเขาก็บอกว่าเออมันไม่มีไม่มีสต็อกนะ cancel ให้หน่อยอะไรเงี้ยพอสั่งไป ร้านที่สองร้านที่สองก็พอสั่งไปเสร็จปุ๊บร้านที่สองก็บอกว่าเออ ship ให้ไม่ได้นะพอดีของหมดแล้ว พอสั่งไปร้านที่สามก็ก่อนสั่งก็เลยถามไปก่อนมียังมีอยู่ไหมแบบจะได้แน่ๆนะอะไรอย่างนี้ถามเขาไปเขาก็บอกว่าอืมได้ ร้านเขายังมีสต็อกอยู่แต่เหลือแค่ไม่ไม่ถึงสิบเครื่อง ก็ สามารถสั่งได้เลยเราก็เลยสั่งมาจากร้านร้านที่สามนะครับที่เราสั่งมา เขาก็ส่งมาเป็นแพ็คอย่างนี้นะครับเป็นถุงกันกระแทกนะครับ อันนี้เป็นของที่ส่งมาจากแพ็กเกจจากจากจีนอันแรกเลยนะครับที่ส่งมาในถุงขยะแบบกันกระแทกซึ่งปกติแล้วผมสั่งของจากประเทศจีนมาเกือบทุกเดือนเลยแต่ว่าที่ส่งมาจะไม่ไม่ค่อยใส่แพ็คกันกระแทกเลยนะครับ ตัว ตัวนี้มันก็จะเนี่ยครับมันเป็นภาษาจีนเป็นภาษาจีนแล้วก็ลงท้ายด้วย เจ เจ ผมอ่ะไม่รู้ว่ามันคือ อ่านว่าอะไรเพราะว่าอ่านภาษาจีนไม่ออกแต่มันเขียนว่า Game Player นะครับเดี๋ยวเรามาดูสเปคคร่าวๆของตัวเกมนี้กันก่อนนะครับ เขาบอกว่าอันนี้เรียกว่า W วัน Mini Handheld Game Console แล้วกันนะครับขนาดหน้าจอ สองจุดสอง นิ้วแล้วก็ ใช้ไฟใช้ใช้สายชาร์จแบบ ห้าโวลต์ หนึ่งแอมป์นะครับมีภาษาอังกฤษกับจีนให้เลือกนะครับแล้วก็มีเกมในตัว เก้าสิบเก้า เกมเป็นเกมแบบ 8 บิตนะครับแล้วก็ เกมส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวก อาร์ พี จี Role Playing Action Game อะไรพวกนี้เขาเขียนไว้นะครับ แล้วก็วัสดุทำจาก เอ บี เอส ขนาด สอง สอง นิ้วก็ก็ถือว่าไม่ไม่ไม่เล็กมากนะครับพอดูได้นี่คือแพ็กเกจนะครับแพ็คเป็นตัวเกม เป็นตัวเกมอันแรกเลยที่ผมรู้สึกว่าแพ็กเกจเขาค่อนข้างที่จะทำดีมากมีตัวไก่คือเราเห็นครั้งแรกเลยเนี่ยในเว็บของต่างประเทศที่ชื่อ ที่ชื่อว่าเว็บ Reddit แบบเกี่ยวกับฟอรัมของเกมนะครับแล้วเห็นคนมาโพสต์ตัวนี้เราก็เลยแบบเฮ้ย you มันซื้อมาจากไหนอะอะไรเงี้ยเขาก็ให้แบบ ให้ reference มาว่าแบบเออ you ลองไปซื้อในแบบ AliExpress นะเราก็ไปถามใน AliExpress ก็ก็หาซื้อยากเลยเพราะว่าเพราะว่าส่วนใหญ่ก็หมดอะไรเงี้ยแล้วนี่อันตัวนี้มาได้ใน Shopee ของประเทศไทยนั่นเองแต่ว่าส่งมาจากจีน นี่แพคเกจจิ้งเขาครับผมคิดว่าน่าจะน่าจะค่อนข้างได้รับความนิยมในประเทศจีนหรือเปล่าเขาก็เลยขายหมดไวมาก นะครับ แพ็กเกจก็ทำค่อนข้างดีด้วยดูกล่องดูอะไรแบบค่อนข้างที่จะแบบว่าดูมีมีมาตรฐานอะดูแบบ ทำดี อันนี้คือ W วัน นะครับ สเปคก็ตามนั้นเลย เป็น เป็นของจีนนะครับ แล้วก็มีเป็นคอนเซปต์ของมันก็คือเป็นเครื่องเล่น เกม Handheld ที่แบบใช้เป็นพวงกุญแจสามารถห้อยกระเป๋าได้ นี่คือ packaging แล้วก็ขนาดเล็กกำลังดีนะครับ เดี๋ยวเราลองมาแกะดู กันเลยดีกว่านะครับ ผมชอบตรงที่มันเป็นสีเหลืองแล้วก็มันเป็นไก่ มันเป็นรูปไก่อะมันก็เลยแบบว่า เออ อยากได้ตัวนี้อ่ะ แต่เห็นราคาแล้วก็แอบรู้สึกว่ามันก็แพงเกินตัวไปหรือเปล่า เพราะว่ามันขนาดเล็กอะ แต่ว่ามันราคาแบบ ราคาแบบแพงกว่าตัวใหญ่อีกอะ ตัวกล่องนะครับ มันจะเป็นกล่องแบบว่าให้เราดึงฝาออกอย่างนี้นะครับ เปิดฝาออกได้ แล้วก็มีช่องใส่ของมา ของข้างในก็จะให้มาหลายอย่างมาก เป็นอ c เซสซอรี่ของเขานะครับ อย่างเช่น อันนี้ก็เป็นที่จะทำให้มันเป็นพวงกุญแจนะครับ เป็นสายของของมันเองเลยนะครับ ก็มีชื่อยี่ห้อของมันเป็นภาษาจีนที่ ก็อ่านไม่ออกนะครับ แล้วก็ตัวมาสคอตของมันก็เป็นไก่ที่ใส่ชุดสีแดงครับ ผมสีแดง ผมผมโมฮอคสีแดง ใส่แว่นสีดำแบบนี้นะครับ เหมือนตัวที่อยู่ในนี้เลยครับ ง่ายมันค่อนข้างจะเท่นะครับ แล้วก็ในกล่องก็มีสายชาร์จนะครับ ตัวสายชาร์จของเครื่องเล่นเกมรุ่นนี้เป็น เป็นสายชาร์จแบบ Micro ยู เอส บี นะครับ ก็คือเหมือนสายชาร์จโทรศัพท์มือถือ แบบเก่า แล้วก็ ในนี้ก็มี Handheld Game Console Manual เป็น User Manual นะครับ ภาษาอังกฤษด้านหนึ่ง ภาษาจีนด้านหนึ่งนะครับ ตัวนี้มีแบตเตอรี่ในตัวนะครับ ไม่ต้องใส่ถ่านเหมือนเหมือนคลิปที่แล้ว อันนี้เป็นใบ คิว ซี คิว ซี นะครับ น่าจะเป็นแบบว่าบริษัทที่แบบค่อนข้างทำเกี่ยวกับเกมหรือเปล่า เพราะว่าดูแพ็กเกจจิ้งมันดูแบบว่าดูพรีเมียมกว่าตัวเก่า ก็คือถ้าเกิดใครรู้จักไอ้เครื่องเล่นเกมแบบเนี้ย เครื่องเล่นเกมแบบอันนี้คือเครื่องเครื่องเตอร์ติสใช่ไหม เครื่องที่มันแบบเล็กๆอ่ะ เป็นอันเล็กๆ อันนี้คือเล็กมากเลยนะ เป็นอันเล็กๆ คืออันนี้ก็แบบไม่ได้ใหญ่กว่ากันมากเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าอันนี้มันเป็นจอขาวดำ เป็นแบบ เป็น monochrome เป็นจอแบบว่าเล่นเกมเตอร์ติสแบบขาวดำ แต่ว่าเจ้าตัวนี้ มันจะเป็น เล่นแบบจอสีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวเครื่องกันเลยดีกว่านะครับ ตัวเครื่องก็ หน้าจอก็ถือว่า ถ้าเทียบกับตัวเครื่องเราก็ถือว่าขนาดขนาดกำลังดีนะครับ ไม่เล็กเกินไปแล้วก็ แล้วก็ไม่ได้ใหญ่ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ ก็ ตัวผมของไก่อะครับ ตัวข้างบนอะผมผมของไก่อะมันมันเป็นซิลิโคนด้วยนะครับ เป็นซิลิโคนแล้วก็ข้างหลังเป็นลำโพง มีอันเดียวนะครับ แล้วก็ตัวชาร์จเป็นไมโคร ยู เอส บี อยู่ด้านล่างนะครับ พอร์ตด้านล่าง ที่สำคัญผมชอบมากคือตรงปีกไก่เล็กๆตรงเนี้ย มันเป็นปุ่มนะครับ เป็นปุ่ม อันนี้คือปุ่มเริ่มเกมนะ ปุ่ม start กดได้นะเนี่ย แล้วก็ด้านนี้เป็นปุ่ม reset นะครับ reset ออกจากเกมนะครับ แล้วก็ปุ่มกดอะ A B X Y อะมันจิ๋วมากเลยนะ แต่คือแบบมันมันทำเป็นสีสีมาด้วยนะครับ แล้วก็มีปุ่ม ขึ้นลงซ้ายขวาที่แบบว่า กดแล้วกึบกึบอะปุ่มมันมีความรู้สึกว่ากดแล้วมันจะกึบกึบนิดนึง แล้วก็มี มีตรงนี้นะครับ ปุ่มตรงนี้เป็นปุ่ม on off แล้วก็อันนี้เป็นเพิ่มเสียงลดเสียง นะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับปุ่มต่างๆ แล้วตรงนี้ก็มีที่ห้อยแบบ แบบสายห้อยนะครับทำเป็นพวงกุญแจ นี่คือขนาดเมื่อเทียบกับมือนะครับ ขอโทษที่วิดีโอมันวูบวาบนิดนึงนะครับ มันวัดแสงไม่ค่อยทัน นี่คือขนาดที่เทียบกับมือนะครับ เดี๋ยวเราลองมาเปิดเครื่องกันดูนะครับ ก็จะมีเมนูให้เลือกนะครับ ระหว่าง จีนกับอังกฤษนะครับ เราก็เลือกเป็นเมนูอังกฤษนะครับ นี่ครับ มันก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้นะครับ หน้าจอก็เป็นเป็น แอล ซี ดี Display ธรรมดานะครับ มุมมองค่อนข้างแคบนะครับ แต่ว่าตัวนี้มันจะแบบมี เก้าสิบเก้า เกมนะครับ เก้าสิบเก้า เกมจริงๆในนี้ แต่ว่าหน้าจอด้วยความที่มันเล็ก ฟอนต์ก็อาจจะดูยากนิดนึง แต่ว่า เขาเขียนรายชื่อ list เกมให้เราด้วยใน description อะของของ product อะในของของสินค้า มันก็มีเกมที่แบบดังๆนะ ก็อย่างเช่นเนี่ยมันมี Super Mario ด้วยนะ แล้วก็มีแบบว่าเป็นพวกแบบ King of Fighter เทอร์ตี้ ก็มี Doctor Mario อะไรเงี้ย Mario แบบมีที่เป็นแบบว่าที่เป็นแบบว่าเกมดังๆก็หลายเกมนะ มี Angry Bird ด้วยเอ๊ะเป็นมันมันเป็นแบบ Famicom แบบ custom อะเนาะ แล้วก็แต่คือตัวตัว ยู ไอ เขาทำเป็น Mario มาเลย ข้างล่างตรงเนี้ย ตรง ยู ไอ เขาทำเป็น Mario มา เดี๋ยวเราจะลองเกมให้ดูหน่อยแล้วกันเนาะ เดี๋ยวขอรีเซ็ตเครื่องก่อน ลองเล่น Super Mario ในนี้นะครับ ก็ตัวเปิด เสียง ตอนนี้ยังไม่ได้ยินเสียงอะไรออกมาเลยนะ สตาร์ท อันนี้ใช่ไหม อ๋อ มีเสียงแล้ว เสียงลำโพงประมาณนี้นะครับ มันดูน่ารักดีอ่ะ มัน มันเล็กจิ๋วมากเลย นี่เป็นเครื่องเล่นเกมที่เล่นมาริโอได้ที่ ที่ ที่เล็กที่สุดเท่าที่ผมเคยจับมาเลยนะ แบบจิ๋วจริงๆอ่ะ ปุ่มคือแบบเล็กมากอ่ะ คืออันนี้มันเล็กกว่า มันเล็กกว่า Game and Watch อีกนะ ของตัว ตัวที่ ตัวที่ Nintendo ออกมา แต่ว่าสีหน้าจอมันจะไม่ มันจะสู้ สู้เครื่องอื่นไม่ได้ เพราะว่าตัวนี้หน้าจอมันไม่ใช่ ไอ พี เอส Screen นะนะ ไอ พี เอส มันไม่ใช่ ไอ พี เอส Screen มันเป็นแบบจอ ที เอ็น หรือว่า ที เอฟ ที เนี่ย ผมคิดว่าน่าจะเป็น ที เอ็น เพราะว่าดูจากแบบ ดูจากความที่มันเหลื่อมๆ เหลื่อมๆแสง ตัวเกมที่อยู่ในเครื่องนี้เป็น Mario เวอร์ชัน แปดบิต นะฮะ แต่ผมชอบลำโพงนะ ลำโพงมันมีความรู้สึกว่าเสียงมันชัดอะอ้าวตกแล้ว เดี๋ยวเราลองไปเล่นเกมอื่นบ้างนะครับ เดี๋ยวหลายคนจะบอกว่า อ้าว ทำไมเล่นแต่มาริโอทุกทีเลยเวลามันมีมาริโอ ก็คือมันเป็นเกมที่คนรู้จัก อ้าว กดผิดเป็นเมนูภาษาจีน ลอง King of Fighter บ้างนะ แบบแนวต่อสู้นี่คือ King of Fighter เวอร์ชัน แปดบิต เหรอ อ๋อ ทุกเกม ทุกเกมพอเข้าไปมันจะ มันจะไม่ได้เปิดเสียงไว้ให้อะครับ มันจะแบบปิดเสียงไว้ก่อน โห ฝ่ายตรงข้ามตัวสีขาวนี่มันคือแบบว่ามันเก่งมากๆเลย และนี่ก็คือ King of Fighter นะครับ แต่ตอนนี้เป็น King of Loser ไปแล้วเพราะว่าแพ้แล้ว ตอนเปลี่ยนเกมก็ทำได้อย่างเดียวคือต้องกด รีเซ็ต เท่านั้นนะครับ เรามาดูเกม The Thief บ้าง อืมเป็นเวอร์ชัน เวอร์ชันของ Famicom เป็นเวอร์ชันของ ของเครื่องเก่าอ่ะ อันนี้เหมือนเคยจะเล่น เคยเล่นอยู่นะ คือเครื่องนี้มันเล็กมาก แล้วคือทุกเกมเวลาเข้าไปมันจะปิดเสียงเป็นค่าดีค่าพื้นฐานนะ แล้วก็กดตรงเนี้ย มันก็จะมีเสียงออกมา เนี่ย มันก็จะมีเสียง ที่เขาปิดไว้เขาคงแบบว่าเวลาเล่นอยู่ข้างนอกก็ไม่อยากให้มันเสียงดังมากอะไรอย่างเงี้ย คือเครื่องมันบางมากเลยนะ แค่นี้เอง นี่คือตัวติดนะ แล้วก็เดี๋ยวลอง ลองอย่างอื่นนิดนิดหน่อยหน่อยด็อกเตอร์มาริโอไม่เอาละกัน Adventure นี่เกมโปรดของผมเลย Adventure Island เป็นเกมที่แบบว่าคล้ายๆกับมาริโอนะครับ แต่แบบว่ามันจะเป็นแบบผจญภัยกระโดดกระโดดกระโดด แล้วก็เอาหัวทุบอะไรเงี้ยครับ คือแบบใน Super Famicom ก็มีนะเกมเนี่ย ผมเคยเล่นแบบเวอร์ชันของ Super Famicom สนุกดี แล้วก็ของเวอร์ชันเกมพวกแบบเกม home console อ่ะ เกมเนี้ยมันแบบออกมาก่อนมาริโออ่ะ สิมีเสียงไหม โอ้ เปิดได้สามระดับ ระดับที่สองกำลังดี เดี๋ยวต้องขอปิดเสียงเกมไว้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวบางทีมันจะติดลิขสิทธิ์ตรงเสียงเกมนะครับ เปิดให้ให้ดูได้นิดนึง อ่า พอเราได้ไอเทมเราก็จะขว้างค้อนได้นะครับ ตัวจอ ตัวจอมันก็โอเคนะ คือแบบด้วยความที่เครื่องมันเล็กอะเราก็ไม่ได้แบบคาดหวังอะไรมาก แต่คือมันไม่ไม่ได้สามารถ add เกมเองได้ หรือว่า customize ได้ หรือว่าเล่นเกมได้หลายระบบเหมือนแบบเครื่องอะไรนะ ไอตัว FunKey นะครับ FunKey ตัวที่แบบกำลังดังในในในหมู่คนเล่นเกม ว่าเป็นเครื่องเล่นเกม เครื่องเล่นเกมที่เล็กที่สุดในโลกอะ เครื่องเล่นเกม emulator ที่เล็กที่สุดในโลก แต่อันนี้คือเป็นเครื่องเล่นเกม แปด บิตที่เล็ก เล็กที่สุดในโลกเหมือนกัน แต่ว่ามันเป็นมันเล่นมันเป็นเครื่องเกมเฉพาะ แปด บิตอย่างเดียว คือไม่ได้ ไม่ได้เป็น emulator ครับ มันเป็นแบบเครื่องแบบ เรโทรแต่ว่ามีเกมในตัวแบบ add เกมเพิ่มไม่ได้ เพราะว่าไม่ได้มีให้ใส่ micro เอส ดี หรือว่าแฟลชเครื่องได้อะไรทั้งนั้น คือมีเกมเท่าที่มีนะครับ นี่คือ Adventure Island นะครับ แล้วก็เดี๋ยวลองดูอย่างอื่นอีก ฮะ มี Rockman ด้วยนะครับ Rockman หลายๆคนก็ Rockman สามนะครับ หลายๆคนก็ชอบเกมนี้นะครับ ยังไม่เคยเล่นของ Famicom จะสังเกตว่า Rockman กราฟิกเริ่มโหดขึ้นมานิดนึงอ่ะ ด้วยตัวตัวความความของเครื่องเนี้ย มัน run แทบจะไม่ค่อยไหว จะสังเกตว่าข้างล่างตรงเนี้ย ถ้าดูในกล้องอาจจะไม่เห็นแต่ว่าดูด้วยสายตามันคือกระพริบถี่มาก เราจะเล่นเป็น Rockman นะครับ Push Start เราก็กด Start แล้วนะ อ๋อ เราต้องเล่นเป็นตัวอื่นเหรอ คิดว่ามันน่าจะเป็นสไตล์ Rockman แบบว่าเหมือนกับเป็นเกม เอ่อ เกมเดินนะครับ อ๋อ มีกระโดดสูงกระโดดเตี้ย ผมผมไม่เคยเห็น Rockman เวอร์ชันนี้เลยนะ ใน Famicom อ่ะ ไม่รู้เป็นเกมแบบ reskin หรือเปล่า มันก็จะมีเกม Famicom หลายๆเกมที่แบบเขา reskin เป็นเกมแบบยุคใหม่ๆอะไรเงี้ย เดี๋ยวเราจะลองหาเกมที่มัน reskin อย่างเช่นเกม เอ้แต่ว่าในใน product ใน product อะมันมันบอกว่าตัวเนี้ยมันมีเกมแบบว่า มันมีเกมไอ้นี่ด้วยนะ อะไรนะ Maple Story Maple Story อะ แต่ว่าน่าจะเป็นแบบ reskin เกมอื่นมา มีเกมดังๆเต็มไปหมดเลยฮะมีเทนนิสด้วยอะ ชื่อเกมก็ดูในหน้าจอเลยนะครับ ขอโทษที่มันไม่ค่อยชัดนะครับ แต่ว่าจะไปประมาณนี้นะครับ Bomberman ก็มีนะครับ ผมจะหาอันที่มันเขียนว่า Maple Story นะ แต่ว่าพอหาไม่เจอ แต่ไปติดใจอันนึงมากที่มันเขียนว่า Pocket Monster นะครับ เราจะเข้าไปดูว่า Pocket Monster มันคืออะไรนะครับ แต่มันต้องไม่ใช่โปเกมอน แบบจริงจังแน่นอน เพราะว่าโปเกมอนเขาไม่ได้ทำลง แปดบิตนะครับ ผมคิดว่ามันทำอะไรไม่ได้นอกจากปิกาจูจะกระพริบตาหรือเปล่า มันคือ Adventure Adventure Island นะครับ แต่ว่า Reskin เดี๋ยวอะไรคือความกระพริบนี้ อ๋อ ปิกาจูชาร์จไฟฟ้า นี่ครับ ภาพมันเป็นประมาณเนี้ย มันก็คือเกมอื่นเอามา reskin ให้เป็นโปเกมอนนะครับ ก็มีท่าไม้ตายของปิกาจูเป็นท่าช็อตไฟฟ้านะครับ พอมันกดปุ๊บจอมจะกระพริบแล้วก็ศัตรูก็จะตายโดยที่ไม่มีไฟฟ้าออกมาให้เราเห็นนะครับ บังคับค่อนข้างยากนะครับ เพราะว่าตัวปุ่มกดอะเล็กกระจิ๋วมากเลยลองดูปุ่มปุ่มกดเทียบกับนิ้วของผม คือแบบว่าผมกดหนึ่งปุ่มมันจะไปโดนสองปุ่มได้อะแล้วก็ปุ่มขึ้นลงซ้ายขวา คือแบบว่ามันเล็กมากๆจริง D-pad อะเล็กมากๆ แล้วปุ่ม แต่ยังดีที่แบบว่า start กับ reset อะมันอยู่ด้านข้าง คือตัวเนี้ยมันเหมาะกับซื้อซื้อเก็บสะสมอะไรอย่างเงี้ย แต่คือแบบถามว่าเอามาเล่นแล้วมันสะดวกไหม มันก็ไม่ค่อยสะดวกนะ เพราะว่าด้วยความที่ปุ่มมันเล็กมากครับ แบบเป็นคนที่นิ้วใหญ่ๆอย่างเงี้ย มันก็ไม่ค่อยสะดวก แต่ถ้าเป็นเด็กก็อาจจะได้ คือผมผมคิดว่าตัวปุ่มอะไรเงี้ย มันเล็กเท่า FunKey แหละ มันเล็กเท่า FunKey อะตัว FunKey S อะที่เขาเป็นตัวรูปเกมบอยอะแต่บอกว่าตัวนี้มันจะเป็นแบบเป็นแบบเล่นได้ 8 บิตอย่างเดียว ก็คร่าวๆนะครับสำหรับการรีวิวตัวเกม Emulator นะครับ น้องไก่เหลืองสุดเฟี้ยวนะครับ คือตอนแรกอะคิดว่าตรงนี้จะเป็นพลาสติกแข็งๆ พลาสติกแข็งๆแบบทำมาแข็งๆไม่ดีเลยอะไรเงี้ย แต่คือแบบมันเป็นซิลิโคนมันมีความแบบมี detail แล้วก็พวกปุ่มกดเงี้ยมันกดแล้วมันก็กึบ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 ดีนะครับ แล้วก็ไม่นูนจนเกินไปเนาะปุ่มกด แล้วก็มีปีกสองข้างที่เป็นเป็นปีกแบบ เป็นปีกแบบว่าเอาไว้กดเป็นฟังก์ชันได้ก็ค่อนข้างค่อนข้างน่ารักเลยนะครับ แล้วก็ตัวหน้าจอสองนิ้วก็กำลังเหมาะสมกับขนาดของเครื่องนะครับ ตัวนี้ถ้าเกิดใครอยากได้ก็ลองดูใน description นะครับ แต่ว่าของค่อนข้างจะขาดตลาดทีเดียว เพราะว่าเพราะว่าผมอะหามาหลายร้านมากเลยกว่าจะได้มารีวิวก็ต้องใช้ความสามารถในการช้อปปิ้งออนไลน์ค่อนข้างสูงเลยนะครับ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ที่ซื้อไว้ใน description นะครับ ไปดูในรายละเอียดคลิปนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปวิดีโอแบบรีวิวของทั่วๆไปอะไรอย่างนี้อยากดูการรีวิวแบบบ้านๆง่ายๆแบบ first person review นะครับ ก็กดติดตาม channel ของผม แล้วก็กดถูกใจคลิปให้ผมด้วยนะครับ แล้วโอกาสหน้าก็จะมา เจอกันใหม่แล้วก็มาดูว่าครั้งหน้าจะมีรีวิวอะไรนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วผมเป็นคนชอบเล่นเกม ก็อาจจะเป็นเครื่องเกมนู่นนี่นั่น นิดนึงนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันจนจบนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ